วันนี้เป็นวัน ว่างๆก็ไม่ว่างนะครับผมไม่มีรีวิวนะครับก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมการทำงานของทีม B อีกแล้วเพราะว่าทีม B เนี่ยรับพนักงานใหม่เข้ามานะครับวันนี้ก็ต้องมาช่วยกัน train งานนะ วันนี้งานเยอะนะครับนี่ให้ดูเลย W123 test ก่อนส่งลูกค้านะครับคันนี้ไปทำ central lock มาให้แล้วเรียบร้อยกำลัง test กันอยู่ และเดี๋ยวจะเอา BMW Z3 แม่คันนี้อุตส่าห์อุบเอาไว้ นะครับเอาไปตรวจเช็คก่อนจะรีวิวนะครับ เหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะไปเช็คที่ช่างเฉพาะทางนะครับอู่เฉพาะทางสังเกตดูคันนี้เป็นตัวโป่งใหญ่ อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยบอกในรีวิวอีกรอบนึงนะครับเนื้อหอมนะจะบอกให้มีลูกค้ามาตามหาแล้วนะครับ นี่ คันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ตรวจเช็คสภาพก่อนส่งอีกรอบปกติทางร้านนะครับเช็คสภาพเสร็จรีวิวพอรีวิวเสร็จปุ๊บลูกค้าจองก่อนส่งเราก็ต้องตรวจเช็คสภาพกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมการทำงานของทีม B กันนะ มาวิ่งเบิกอะไรกันต่อนะครับซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าตอนนี้เรากำลังไปเอาอะไรนะพี่เบนซ์
เดี๋ยวจะไปเอาเขาเรียกว่ากล่อง ABS ฮะของ CLK ครับผม
ของ W208 นะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ากล่อง ABS อันนี้เนี่ย
อ่า
มันมีปัญหาก็คือผมขาย W208
ใช่ครับ
ให้กับพี่โป้งไปที่จังหวัดโคราช
อ่า
ก่อนออกรถเนี่ยพวกเราตรวจดีแล้วนะแล้วรถเนี่ยพี่โป้งให้คนมารับขับกลับไปโคราชก็ไม่มีปัญหานะครับ
โอ้โห ใช่ครับ
แต่รถเก่านะ
อ่า
มันก็ไปมีปัญหาอีก 2-3 วันถัดมาซึ่งก็ยังอยู่ในประกันของเราอยู่
ครับผม
ทางร้านรับผิดชอบให้
ใช่แล้ว
นะครับส่งช่างใหญ่ไปดูให้ที่หน้างานที่จังหวัดโคราชเรียบร้อย
ใช่แล้ว
และกลับมาเพื่อที่จะเบิก กล่อง ABS อันนี้
ใช่กล่องตัวนี้แหละฮะ
ซึ่งพี่เบนซ์หาได้
ครับได้แล้ว
นะครับแน่นอนราคาเป็นหมื่นโดนอีกแล้วนะครับ
<laughs> แน่นอน แล้วต้องบอกว่าหายากมากนะ
คือหายากด้วยนะ
เออ
แต่ทีนี้เจ้านี้
แต่หาได้จ้ะ
เขาเป็นเชียงกงที่เบิกอะไหล่จากยุโรป
ใช่เบิกจากยุโรปเลย
โดยเฉพาะ
แล้วรับประกันนานด้วย
นะครับ นานด้วยใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีแค่ part อ่ะถ้าที่เขาไม่มีนะเขาสั่งจากยุโรปได้หมดเลย
ครับ ก็
ใช่
จบ
หายห่วงบอกเลยสบาย
เพราะฉะนั้นผมได้กล่องอันนี้ไปเสร็จปุ๊บผมดิวช่างที่โคราชไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งไปให้พี่โป้งเนี่ยเอากล่องตัวนี้ไปเปลี่ยน
ใช่ครับ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับผม
อยู่ในการรับประกันจากทางร้าน ผมบอกหลายรอบแล้วถ้าเกิดว่าซื้อรถพวกนี้เนี่ยคุณต้องดูความรับผิดชอบของทางร้านด้วย
ใช่ครับ
ว่าเขารับประกันให้ท่านหรือเปล่า
อืม
ไม่งั้นซื้อเสร็จรับประกันสุดสายตา
เรียบร้อย
พังนะครับผมบอกเลยคือเรามีความรับผิดชอบอยู่แล้ว
เรียบร้อยฮะ ใช่ฮะ
เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ไม่ได้เลยฮะ
โอเคไหมเดี๋ยวไปดูอะไรกันว่าของจริงหรือเปล่า
ต้องลงโปรแกรม
ครับ
เพราะการลงโปรแกรมก็คือการป้อน VIN code
ครับ
เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าตอนนี้มันอยู่กับรถคันไหน
ฮะ
แล้วก็ไป reset ถ้ามันมี error อะไรต่างๆ ก็จะไปลบมัน
แล้วฟอร์โค้ดมัน
เขาเรียกว่าใช้ Comstar นะในการไป
ใช่ครับ เอาสตาร์เข้าไปเคลียร์
เคลียร์ ไปเคลียร์
ในหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้ ตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเช็คให้ครับบังเอิญนะผม
ก็คือไอตัวนี้คือกล่อง ABS
ใช่กล่องแล้วปั๊มเลย่
กล องคือตัวนี้เดี๋ยวผม
ปั๊ม
ใช่
เช็คให้ครับไม่บังเอิญผมวางไว้
ครับ
ไม่พ้นน้ำมัน
เฮียรับประกัน3 เดือน
3 เดือนเมื่อใส่รถ
เมื่อใส่รถนะครับ
ใช่ครับ ถ้าใส่ไม่จบก็คือ
ตีคืนได้เลย
เปลี่ยนให้ใหม่
แน่นอน
ไม่ได้จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรับประกันให้นานขนาดนี้นะ
ใช่
ผมขายของแบบให้ชัวร์ครับ
เฮียเนี่ย
ถ้าไม่ชัวร์ไม่จบ
ครับ
ไม่ต้องเสียเงิน
ครับ ครับ
เฮียขายเฉพาะอะไหล่เบนซ์หรือว่าขายยุโรปหมดเลย
รถฝรั่งทั้งหมด
รถฝรั่งทั้งหมดแน่นอน
เพราะว่าผมสั่งจาก นอกอย่างเดียว เนี่ยวันนี้ก็มาเนี่ย
คือ
แต่ไม่รู้อะไรยังไม่ได้เปิดดู
อันนี้มาจากยุโรปนะ
ครับ
ยุโรปทั้งนั้นยุโรปทั้งหมด
ยุโรปนะไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ
เพราะว่าผมเป็นสมาชิก
ยุโรป
eBay ไง
ก็คือว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า เฮียเขาสามารถสั่งได้ทุกชิ้นมี part มาอย่างเดียว
ก็คือรถฝรั่งเนี่ย ทุกยี่ห้อ
ครับ
มี part มาอย่างเดียว
อ่า
รถญี่ปุ่นก็ได้ที่มันขายฝรั่ง
อืม
อ่า
อ๋อพวก LS Lexus อะไรก็ได้หมด
พวกอะไรก็ได้ที่เรียกว่าผมต้องสั่งจากฝรั่งอะ
ได้หมด ค่ะ
อืม
อ่า
อะไรก็ได้ที่มันใช้งานที่ยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ย
ครับ
ได้
แต่ส่วนใหญ่บ้านเขาขับซ้ายนะ
อ่า
ค่ะ
มี
ครับ
ขับขวาน้อยมาก
ค่ะ
ขับขวาจะมีอังกฤษก็มีประเทศในยุโรปอีก ประเทศหรือสองประเทศ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าบังเอิญผมเคยหาชิ้นส่วนที่มันขับขวา มันก็ยังพอมี แต่
อื
ครับ
ม
มันต้องตรง part ไง
อ่าต้องค่ะ
อืม
อ๋อโอ
อืม
เพราะว่า
เค
แต่อันนี้หนูมีคำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะเฮียไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัว part number ตรงเนี้ยมันตรงเดี๋ยวก่อนนะมันตรงแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ตรงอะข้างล่างอะไอ้คิวเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
อ๋อตรงนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่
ดู
ไอ้ตัวที่เรา
ไหม
ข้างบนนี่
จะดูเราดูตัวนี้อย่างเดียว
ค่ะ
ไอ้ดูหลัง
อ๋
A170
โลโก้ดาวเบนเนี่ยไอ้
อ
อืม
นี่เขาเรียก part number
ค่ะ
ก็คือเลข10ตัวหลังตัวอักษร
ค่ะ
A เนี่ย
ค่ะ
อืม
อักษร A เนี่ย มันก็คือความหมายว่านี่คืออะไหล่รถเบนซ์
อืม
อ๋อ
แต่รถอื่นจะไม่มี
อืม
ค่ะ
จะมีมากเลี่ยงก็ไอ้พวกโฟกโฟกเนี่ยมีทั้งหัวทั้งท้ายอักษรไม่ตรง
อือหือ
อืม
ยากเลย
อ๋อ
โฟกเนี่ยเป็นเรื่องมากจริงๆ
แล้วเดี๋ยวหนูไปถ่าย part number ของ New Vision มาให้ก่อนไอ้
อ่า
อันนี้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
กล่องอันนั้น แล้วให้ตัวเป๊ะ
ก็เดี๋ยวของ New Beetle ก็เบิกที่เฮียไปโอ้โหอะไรเยอะว่ะ
ไปช่วงไปชาร์จเพียบเลยโอ้โหเป็นไง
นะ โอ้โห
ในชาร์จเนี่ยทุกยี่ห้อผมบิวเองแต่
อ๋อ
ถ้าเป็นของที่ไม่มีบ้านเราผมต้องสั่งจากนอกมาก่อน เพราะผมยังไม่มีตัว
อ่า
ชิ้ นหมายถึงว่าผมมีอะไหล่ทุกอย่าง
ครับ
อือหือ
รถฝรั่งมันไม่เรื่องมาก
อ่า
มีอยู่สองยี่ห้อหลักๆบอส
ครับ
กับ Vario
ครับ
แค่นี้เอง
อืม
อ๋อ
ไม่ว่าคุณจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง
ค่ะ
ไม่เหมือนญี่ปุ่น
อืม
ต้นปีหัวปีมันยังใช้อะไรกันไม่ได้เลย
ค่ะอ่า
อ่า
มาได้เลย
แน่นอนแน่นอนเจอแหล่งแล้ว
แล้วก็บิวเองด้วย
เออ
บิวเองด้วยนะ
เพราะว่าผมสั่งอะไรได้มันก็เลยไม่ยากที่จริงคนอื่นเขาก็ทำได้
วิว
ครับ
ติดขัดที่เขาสั่งอะไรไม่ได้แค่นั้นเอง
แล้วอย่างนี้ ไอ้พวกวิทยุอะไรพวกนี้ซีดีเนี่ยเฮียซ่อมไหม
อ๋อพวก ไม่นะ
อ๋อไม่ได้ซ่อมแต่สั่งได้
บังเอิญ ผมเมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมวัยรุ่นเนี่ยผมชอบเล่นวิทยุรถ
อ๋อ
อ๋อ
แต่นี้บังเอิญผมเจอฝรั่งมันขึ้นไทยเนี่ยผมก็กลับมีเวลาเนี่ยผมจะเนี่ย modify ผมเล่นไปเรื่อยๆ
อ่า
อ๋อ
บังเอิญไม่มีเวลา
มีเบเกอร์บ้างไหมตอนเนี้ย
<laughs>
มันหายากมาก
อ๋อ
ถามว่ามีไหมมันเป็นรุ่นลึกรุ่นเก่ามากอะนะ
อ่ะฮะ
อืม
อ่าอ่า
มันจะต้องแต่ถ้าเจอนะแพง
อ่าเห็นไหม
อืม
อะไรที่เป็นวินเทจเป็นคลาสสิกเนี่ย
เป็นไง
ค่ะ
ฝรั่งมาเล่นกันเมื่อไหร่เนี่ยเรียบร้อยเลย
มีเป็นสิบเลยผมอ่ะ
เก็บมันเก็บ
ผมมีเป็นสิบเลยเพราะว่าติดรถมาแต่ว่าไม่ได้ดึงออกนะให้ลูกค้าหมดเลย
อ๋อ
<laughs> ไม่เคยเอาออกเลย
อ๋อ
ไม่เคยเอาออกเลย
เบเกอร์ทั้งนั้นเลย
ของเขา
โอ้
ไม่ควรจะให้คุณเอาของไอ้ธรรมดาเออ
ไม่ควรจะให้เห็นไหมเฮียบอก <laughs> เฮียยังบอกไม่ควร
คืออะไรที่มันไม่เกี่ยวกับราคารถคุณเนี่ยเอาออกแล้วลูกค้าไม่ติดเนี่ยแต่พอใจได้จอ
เออ เออ
Android
เพราะ
ได้ขึ้นใหม่ๆเนี่ย
ผมให้ไปแหละจบเลย
คือบางที ลูกค้าไม่รู้จักพวกนี้นะเอาไปเปลี่ยนเหมือนกันผมว่าเสียดายเสียดายเปลี่ยนแล้วแบบว่าทิ้งไปเลย
ใช่ ก็เหมือนไก่ได้พลอยอ่ะ
อ่า
<laughs>
คือแต่ รถพวกใน นั่นก็พวกรถวินเทจ
ค่ะ
รถ classic car
อืม
ไอ้ของพวกนี้เนี่ย ไม่มีเพดานราคาตามความพอใจ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เออ
ถูกต้องนะเฮียพูดถูก
แต่ส่วนใหญ่ที่เมื่อก่อนเล่นกันขายรู้ป่ะ
ครับ
เจ้าอาวาส
อ๋อ
นะอ่า
อ๋อ
อ่าอ่า
เงินมีแต่ไม่รู้จะสนองกิเลสยังไงไงเพราะตัว
ค่ะ
อ่า
เอง
<laughs>
นะก็
เออ
สะสมไอ้พวกไอ้ vintage car จอดในวัดอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า ค่ะ
อ่า
พวกเนี้ยพวกพ่อค้ามารู้มันก็ไปขาย
ก็ถ้าเกิดว่าใคร
ครับ
ผมเคยขายให้อะไรอยู่ชิ้นหนึ่ง
หาไม่ได้ก็มาหาเฮีย
อ่า
ของสั่งจากนอกมาแค่7-8 พัน
ครับ
ค่ะ
เขาบอกผมเองนะเขาให้ผม15,000
อืม
อื
เพราะเขาหาบ้านเรา
อืม
ม
ไม่ได้
อ
อืม
ไอ้ที่หาไม่ได้ไม่อะไรมันปิด
ืม
part number
อ่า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 
เนาะ มันติด part number มันหาไม่ได้
ผมบอกขอดูรูปหน่อยผมเห็นเลขตัวหนึ่ง
ครับ
ผมลิงก์เขาหาเลข part number ได้แล้วผมก็สั่งมาให้
อ่า
ค่ะ
ปรากฏว่า กำไรเหลือเฟือเลย
อ่า
เฮียโคตรเก่งอ่ะ
เออ
เฮียค่อนข้างจะมีอายุแล้วแต่ว่ายังแบบเล่นแบบของพวกนี้สั่งเมืองนอกเล่นอีบง eBay โคตรเก่ง
ก็คือ เรารู้ว่าเราจะต้องหาของอย่างไรเพราะว่า
ครับ
part number ฝรั่งมันมีสองอย่าง part ผู้ผลิต
อืม
ค่ะ
กับ part เจ้าของรถ
ค่ะ
อย่างรถเบนซ์เนี่ย
อืม
นะอันนี้คือเบอร์เบนซ์
อืม
ค่ะ
แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเบอร์ของบอสหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเนี่ยอันนี้เป็นเบอร์เนี่ยอย่าง ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนี่ยเราก็ต้องดูว่า
ครับ
สมมติว่าบอสด้วยกันเอง แต่คุณจะหาเบอร์แทนน่ะ
ครับ
คุณหาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ให้ตรง
อ่า
อื
โดยเฉพาะกล่อง ECU เนี่ย
ม ค่ะ
มันจะจบ เพราะบางเบอร์มันแพง
อ๋อ อ๋อ
บางเบอร์เบอร์ตรงบ้านเราใช้กันเยอะอะไรต่างๆ เนี่ย แล้วของบางอย่างเมืองนอกมันไม่มี
ค่ะ
มันก็เบอร์แพงไงเบอร์เฉพาะตัวนี้
อ่าใช่
ค่ะ
แต่เราก็หาเบอร์อื่นแทน
อ่า
อ่าฮะ
โดยเฉพาะบ้านเราไอ้ W211
ค่ะ
เครื่อง 646 เนี่ย
ค่ะ
ครับ
บ้านเราใช้กันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ซอฟต์แวร์มัน
อ่า
CR 3.11 เนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้เนี่ย ซ่อมได้ด้วยนะ ช่างไทยซ่อมได้
อ่า
ค่ะ
แต่ซ่อมมันได้แค่ครั้งสองครั้ง
อือหือ
อ๋อ
แผ่นปริ้นมัน burn มันนั่นแหละมันก็ซ่อมไม่จบเพราะรถบ้านเราชอบจมน้ำ
อ่า
ค่ะ
อ่า
จมน้ำแล้วขับลุย ไม่ใช่ลุยแค่10 นาที
อ่า
ค่ะ
ลุยเป็นชั่วโมงเพราะน้ำท่วมขังอะนะ
อ่า
ค่ะ
จากจุดน้ำท่วมลุยกลับบ้านอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
ถึงบ้านแต่ตอนเช้าสตาร์ทไม่ติด
อ่า อ่ะ
เรียบร้อย
น่า
เรียบร้อย
ทั้งปั๊ม ABS ทั้งกล่อง ECU
ค่ะไปหมด
ไปหมด
เพราะฉะนั้นใครมีอะไรก็มาเบิกกับเฮียได้
เฮียมาโนด
นะครับเฮียมาโนด
อยู่ดอนเมือง
ดอนเมือง
ดอนเมือง
ค่ะ
ดอนเมือง
ครับ
นะครับ
มาได้เลยเฮีย
ครับ ครับ
เอ๊ะไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเฮียขายดี
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเฮียไม่มีอะไรส่งให้ผม
ผมไม่บอกผมว่าเข้าไปเกือบทุกกลุ่มอะ
เข้าอยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเฟซเนี่ยเขา
เฮียมาโนด
อ่า
งั้นผมขออนุญาตเอาเบอร์เฮียให้ลงใน
รู้จักผมหมด
YouTube อันนี้เลยนะ
ได้ครับ
ให้ลูกค้าติดต่อเฮียนะครับ
ครับได้ครับ
เฮียบอกเบอร์ได้เลยค่ะ
นะครับ
ตามสะดวกครับ ผมไม่ห่วงครับ
ได้ครับ สบายมาก
ยกเว้นมิจฉาชีพเอารูปของผมไปบมโดนมารอบหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ผมเลยต้องเปลี่ยน
ครับ
บัญชีธนาคารเมื่อก่อนจะใช้
เดี๋ยวเดินดูว่าเฮียมาโนดจะมีทีเด็ดอะไรอีกหรือเปล่า
ไทยพาณิชย์ที่ ไอ้ตัวนี้เนี่ย บ้านเราเนี่ย เป็นรุ่นที่ถัดจากรุ่นคาบิล
อือหือ
อืม
นี่คือ K7
หัวฉีดเคเจ็ตมัน
มันภูมิใจมากรุ่นนี้ครองตลาดยุโรปอยู่ 20 ปี เ
อือหือ
อ่า
ครื่องยนต์ K7 เนี่ย
อ่า
อือหือ
มีทุกยี่ห้อBM Audi อะไรต่างๆ มีทั้งหมด
ใช่เป็นเคเจ็ต
อือหือ
ที่เป็นรถเยอรมันแ
นั่น
ค่ะ
ต่ญี่ปุ่นไม่ทำ
ครับ
อืม
ญี่ปุ่นจากคาบิลไปหัวฉีดเลย
อือหือ
อ่า
เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจะไม่มีตัวนี้
อ่า
ไอ้ตัวนี้บ้านเราเนี่ยมันหมดอายุ
อ่า
แต่บังเอิญฝรั่งมันมีชุดซ่อม
อ่าใช่มีแค่พวกผ้าปั๊ม
บ้านเราก็ซ่อมได้ แต่ชุด
ค่ะ
อืม
ซ่อมทำสั่งจากจีน
อืม
อือหือ
พอสั่งจากจีนมันไม่ทนน้ำมันแก๊สโซฮอล์
ไม่ทน อ่าใช่
มันก็
อ่า
แข็งอีก
ใช้ได้ไม่ถึงปี
แข็ง
ค่ะ
แต่นี้ผมก็เลยสั่ง ชุดซ่อมจากเยอรมันมา
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือหัวเฮดพวก
อืม
K7 ของเบนซ์ต่างๆเหรอฮะ
ต้องซ่อมมันไม่มีของใหม่แล้วต้องซ่อม
ใช่อ๋อคื
แล้วผมสั่งชุดซ่อมมา
อเฮียมีชุดซ่อมจากเยอรมัน
เดี๋ยวให้ดู
เยอรมันนะเฮ้ย
เอา
เฮ้ยผมบอกเลย K7 เนี่ยสำคัญนะ
เฮ้ย โอ้โห
พวก 124พวก 190e ต่างๆเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้วใครเดินไม่นิ่งเอาแล้วจบที่นี่แน่นอนใคร
เอาแล้ว เอาดิ อ่ะ
ชุดซ่อม
เดินไม่นิ่ง นี่เหรอ
อ๋อ
อ
นี่ผ้าปั๊มมัน
ื ม
เฮ้ยอันนี้สุดยอด
อันนี้สั่งมาจากเยอรมัน
เยอรมันนะไม่ใช่จีนนะมีเยอรมันกับจีนนะเยอรมันจีนไม่ทนแน่
อ่าไม่ใช่จีน อ่า เอาจีนไม่ทนน้ำมัน
นี่ผ้าปงผ้าปั๊มแผ่น
เนี่ย
แล้วเฮียก็ใส่
ไดอะแฟม
อันนี้ 6 สูบ
ชุดซ่อมเองได้หมดเลย
ผมส่งไปให้คนทำผมจะไม่ทำทุกอย่าง
นี่หกสูบนะ
ครับ
เออ
อะไรใครเก่งผมส่งไปทำอะไร
อ่า
ค่ะ
ไม่รู้ผมบอก
เฉพาะทาง
ค่ะ
โอเค
คนที่ซ่อมตรงนี้บอกคุณเคยซ่อม ปั๊มแก๊สไหม
อ่าอ่า
อ่าฮะ
เขาบอกเคย
ค่ะ
อ่า
เปลี่ยนแผ่นไดแฟรม
ไดแฟมมันใช่
อ่าฮะ
ผมบอกหลักการเดียวกัน
อ่า
คุณแกะเลยตรงไหนบางคุณแกะเปลี่ยนทีละชิ้นคุณใจเย็นๆอะไรผมมีชิ้นไหนมันตรงกันคุณเปลี่ยนตามนั้น
อ๋อ อืมฮึ
ปรากฏทำได้พอทำได้ผมก็โอเค
อ๋อ
ครบเลยนะ
อ๋อ
มีทั้งสี่สูบและหกสูบเลย
ผมจะไม่ทำเองเพราะว่า มันไม่ใช่งานที่ผมจะต้องทำทุกเรื่อง
อ่า
ค่ะ
อะไรใครทำได้ผมส่งให้
นี่
เอาแล้ว
ทำ
สาย K7 ต่างๆนี่มาหาเฮียมาโนด
นี่ใครเดินไม่นิ่งใครเดินไม่นิ่ง
ใช่ใครเดินไม่นิ่งใครเดิน
ใครไม่นี่
มาเดินไม่นิ่งมา
สะดุดมาหาเฮียมาโนด
ใครเดินสะดุดมาได้เลย
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปทำเป็นแปลงหัวฉีดก็แล้วแต่ท่าน
ชุดนี้ก็ได้ชุดซ่อม
นะครับ
อ่ะ
อันนี้ก็มี
เป็นไง
ชุดซ่อมคาบิล
มีทุกอย่าง
สุดยอดครับเฮีย
อันนี้สั่งจากอเมริกา
อืม
เฮียของเยอะเฮียของเยอะ
ไม่ใช่ของจีนเลยไม่เล่นแต่ของจีนฮะ
อืมไม่เล่นของจริงเลยอ่ะ
เฮียของเยอะจริง
ที่นี่ไม่ได้ของจีนนะครับ
อันนี้ของอเมริกา
ดูดิ
อืม
ของเยอะจริง นะครับก็ติดต่อเฮียมาโนดกัน
เป็นชุดซ่อมซึ่งบ้านเราไม่มีแต่มันไม่มีอะไรไง
ค่ะ
อะไรนะครับพี่
แต่ ถ้าผมก็เคยบอกถ้าคุณยังไม่เคยไปแตะต้องไม่เคยไปรื้อมันอ่ะเอาชุดซ่อมไปใส่
อ
ก็จืบ
มจบ
อ่ะ นี่ตอนนี้เราก็ เสร็จจากเฮียมาโนดแล้ว
ใช่ครับ
เท่าไหร่พี่เว้น
10,000 กว่าบาท 12,800
12,800 บาท
ใช่ครับ
สำหรับตัวปั๊ม ABS อันนี้
ใช่ใช่ CLK
ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับผมว่าไม่แพงเพราะเราเคยเบิกอะไรกันมาเยอะ
ใช่ครับผม
นะครับนี่คือ อ่ะรับประกัน3 เดือนด้วยนะ
ใช่คือมันไม่มีใครที่รับประกันให้ขนาดนี้นะ
ครับ
ไม่มีนะส่วนมากเอาจริงๆที่เจอกันนะ7 วัน 14 วัน
ถูกต้อง
ใช่แค่นั้นเอง
หลักวันเท่านั้นเองนี่คือ3
ใช่
เดือนของเฮียมาโนดนะครับ มันก็สนุกกับการหานะเล่นรถเก่า <laughs> พวกอะหลงอะไรพวกนี้นะครับ
มันสนุกตรงนี้แหละ
ใช่แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดจะหาอะไรพวกนี้ แนะนำให้ครั้งแรกเนี่ยมาดูเองก่อน
อืม
นะครับ
ครับ
มาดูด้วยตัวเองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเจอมิจฉาชีพเยอะอย่างที่เฮียบอกเมื่อกี้
ตอนนี้มันเยอะซะด้วยนะ
ใช่ครับอ่ะนี่เราไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะส่งของให้ลูกค้าแล้วก็กลับไปเอา Z3
Z3 ไปตรวจเช็คสภาพก่อนที่จะรีวิว
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะนี่ก็อีกหนึ่ง จ็อบนะครับสำหรับงานทีม B วันนี้ ก็เอา Z3 นะครับ คันงามคันนี้นะครับไปตรวจเช็คสภาพ ก่อนที่ผมจะ รีวิวพรุ่งนี้นะครับ โคตรหล่อ โอ้โหดูดิ หล่อมาก มีล้อฮาเก้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Z3 นะครับ ก็มาถึงอู่เฉพาะทางแล้วนะครับ มาเนี่ยคือจะให้เช็คว่ารถมันมีโค้ดอะไรโชว์หรือเปล่านะครับ เพื่อความเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เวลาลูกค้าออกไปจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าไม่มีโค้ดอะไรโชว์ทั้งสิ้น พรุ่งนี้เราก็สามารถรีวิวคันนี้ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดมีโค้ดอะไรโชว์นะครับ เราก็จะ service ตามโค้ดที่แจ้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้พี่หวายเขาอยู่ต่อ เดี๋ยวผมกับพี่เบนซ์และเจเจเนี่ย เราจะไปกันต่อ ไปรับรถจากัว บอกกันเลย XJ6 นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอามาตรวจเช็ค แล้วก็ทำรีวิวอีกรอบหนึ่ง สีน้ำเงินเช่นกัน โอเคไหม จากัว XJ6 อีกหนึ่งสถานีที่เรามารับกลับไป นะครับ คันนี้รอชมรีวิวให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมกับพี่เบนซ์ ตรวจเช็คสภาพรถก่อน นี่ให้คุณผู้ชมเห็นสดๆเลย เลอะหน่อยนะ ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้าง นะครับ รถไม่ได้จอดตากแดดนะบอกก่อน รถจอดอยู่ในโรงรถอย่างดี แต่นี่พี่เขาเลื่อนมาให้ด้านหน้านะครับ เนี่ย เดี๋ยวรอชม เสร็จจากการเอาจากัวแล้วเมื่อกี้จากัวส่งไปตรวจเช็คสภาพ เช็คอย่างอื่นเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ให้คุณผู้ชมดู ทีมงานขับ Z3 มาส่งถึงที่เรียบร้อยนะ
ครับ
Z3 คันนี้
กลับมาแล้ว
พร้อมรีวิวแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ท่านใดหาอยู่รอชมให้ดีเป็น rare item แต่เดี๋ยวบอกว่ามัน
ครับ
rare item ตรงไหน
ใช่ฮะ
นะครับสำหรับว่างานวันนี้จริงๆยังมีอีกนะ
ใช่
ยังมีจะต้องไป ที่อู่ไดมอนด์
จริงๆต้องไปอีกหลายที่ครับแต่ว่า
ต้องไปหลายที่แต่ก็
ไม่ทันแล้ว4 โมงกว่าแล้ว
ใช่คงไปไม่ทันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องกลับไปตัดคลิปลงให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกวัน
ไม่ทันแล้ว ใช่ครับ ครับผม
ติดตาม Mega Moto เรื่อยๆรถเราเช็คถึงทำถึงแน่นอน
แน่นอนฮะ
อย่างลูกค้าขับไปอย่างมีปัญหาอย่างของพี่โป้งเนี่ย
ครับ
ผมก็เคลมให้นะ
บอกมาได้เลย
ใช่เมื่อกี้แค่ค่ากล่องก็เป็นหมื่นนะ
คำเดียว ใช่ครับหรือว่าลูกค้าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยหาอะไรไม่ได้แจ้งเรามา
ครับ ใช่
เดี๋ยวเราก็ยินดีประสานให้หาให้ครับ
ต้องเป็นลูกค้าที่ซื้อรถจากเรานะ
ลูกค้าเรานะใช่ลูกค้าเราลูกค้าเรา
ใช่นะครับและรับประกันเนี่ยผมไม่ได้รับประกันให้ตลอดชีพนะคุณต้องเข้าใจรถเก่าก่อน
ครับ อ่า
ปกติรถที่พวกเราขายอยู่เนี่ยครับส่วนใหญ่จะไม่มีรับประกันนะครับที่อื่นนะครับ
ใช่ครับ
ของเรามีรับประกันให้เครื่องเกียร์ครบ
ครับ ครับผม
นะครับก็ฝากด้วย
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ
ไปฮะตอนนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะครับ
และ Subscribe ไว้นะครับ
เม
Mega Moto เย้